นับเบิ่งว่าตอนนี้เราอยู่นำกันจักคน ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด คน ที่นี่เบื้องต้นที่แรกที่อั่นหัวหน้าเว้ามื้อนั้นว่าสิสิให้เราเฮ็ดงาน ที่นี่งานมันยังบ่ทันได้มีเฮ็ดเพราะว่าของมันสั่งบ่ได้ กาวโทรไปสั่งเขาเขาก็ว่าเขาหน้าร้านเขาปิดมันพอกระเทิน ร้านอยู่ทางกรุงเทพเยาวราชก็ปิดไปหลายร้านไอ้ร้านขายผ้า สิเขาก็ว่าเขาเขาเปิดหน้าร้านแล้วเขาจ้างพนักงานแล้วเขาบ่คุ้มมันบ่ค่อยได้ขายของ บ่ค่อยมีคนซื้อของคือเก่าเขาก็รอเบิ่งอีกจักเดือนเพราะว่าทางกรุงเทพมันติดคัก เออบัดทีนี้เรา บัดนี้คันเราอยู่จั่งซี้ ก็เป็นคือจั่งคนบ่มีเวียกนี่เดะแม่นบ่ เป็นคือจั่งคนบ่มีเวียกคันกลับบ้านก็อย่างน้อยก็สิได้ช่วยพ่อช่วยแม่อยู่อ้ายก็สิส่งค่ารถให้ค่าแรงกลับบ้านไปเดี๋ยวประมาณน่าสิบ่เกินเดือนหน้าของที่อ้ายสั่งจากจีนมันมา จั่งสิโทรเอิ้นมา เนาะอันนี้เราเรากลับไป พักอยู่บ้านจักหน่อยก่อนบ่มีผู้ใดเป็นโควิดอยู่แล้วเพราะเราบ่ได้ไปไส แม่นบ่เพราะเราบ่ได้ไปไสจักคน นี่ล่ะมันเกิดโควิดเป็นหยังอ้ายคือจั่งบอกเวลาออกงานเก็บเงินเด้อเซฟเงินเด้อ บอกทุกคนบอกตลอดยามจ่ายเงินเราอยู่นี่เราจ่ายกันวีคหนึ่งเที่ยหนึ่งแม่นบ่ยามจ่ายเงินบอกตลอดบักหลาเก็บเงินแหน่เด้ออีหล่าเก็บเงินแหน่เด้อเพราะว่าบ่ได้เก็บไว้ให้มีแต่แบบ จ่ายแล้วให้บริหารจัดการตัวเอง เพราะว่าบางคนคันสิบ่จ่ายจั่งซี้ ก็สิจ่ายอ่าบางคนก็มีอยู่ดอกผู้เก็บเงินเป็นอ้ายคือบ่จ่ายเป็นเดือนซะ แต่ว่าบางคนบาดนี้ท่านพอข้าวหัวหน้าบ่มีเงินกินข้าวแล้วเนี่ยมันก็ได้ให้ให้ไปบ่ให้บ่พร้อมกันผู้ผู้เฮ็ดบัญชีมันก็ยากมันก็ปวดหัวก็เลยตัดสินใจจ่ายเฮาทุกวีคทุกวีคทุกวีคก็มีแต่บอกว่าให้เก็บเอาสะสมเอา เนี่ยคันทุกคนบ่ทันได้มี งานเฮ็ด อ้ายก็อยากให้มาคือเก่าอยากให้อยู่คือเก่า ที่เฮาได้หยุดงานที่เฮาได้ตกงานนี่มันบ่แม่นว่าเฮาบกพร่องเดะ เพราะว่ามันเป็นโควิด คันแม่นเฮา บ่เจอโควิดงานคณะเฮานี่หลายกว่าหมู่แม่นบ่งานคณะเฮานี่หลายกว่าหมู่ทุกปีปีหน้านี่ก็ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบแทบสิบ่ได้ปิดวิกเลยคันฮอดปานนี้แล้ว เพราะว่างานมันเข้านำเรื่อยๆขนาดจองไว้ล่วงหน้าก็ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบแล้วแม่นบ่ล่ะเฮาซ้อมเฮาหยังไปปกติช่วงซ้อมพุ่นเดะจั่งสิมีงานเข้า เนี่ย เดี๋ยวสิเอาคิวงานแบ่งไปเอาคิวงานนำพี่ดอนมาให้เบิ่ง ปีหน้างานเฮาก็ร้อยสี่สิบ ร้อยสามสิบกว่าร้อยสี่สิบแล้ว ที่มัน ที่เฮาได้หยุดงานได้ตกงานแบบเนี้ย มันก็บ่แม่นว่าเฮาบกพร่องหรือผิดพลาดอันใดหัวหน้าก็บ่ได้ผิดลูกน้องก็บ่ได้ผิด บ่แม่นว่าเฮาบ่มีผลงานผลงานเฮามีอยู่แต่เฮาไปลำบ่ได้ นะครับก็คิดนำอยู่ก็เลยโตนก็จักสิว่าจั่งใดพิจารณาคิดอยู่สามมื้อพู้นเดะนี่เฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้คันอยู่จั่งซี้ก็บ่มีเวียกบางครั้งเฮากลับบ้านไปหาพ่อหาแม่เฮาเพิ่นอาจสิมีเวียกให้เฮ็ดหรือเฮาอาจสิมีช่องทางเฮ็ดงานก็ได้เพราะว่าอยู่นี่ก็ออกไปไสบ่ได้ นี่เห็นบ่คิวงานเฮาเปิดให้หมู่น้องๆเบิ่ง เนี่ยอันนี้คืองานจองล่วงหน้าเด้นี่ลูก อันนี้คือเจ้าภาพเด้ ปกติอ้ายก็บ่เคยพาปิดวิกจักเทื่อแต่เฮ็ดวงมาก็มีปีแรกเนาะ ปีสองปีสามปีสี่มานี่ก็บ่ได้ปิดวิกจักเทื่อ เนี่ยมามาปีนี้ เออมามาปีนี้ก็พาเฮาไปปิดวิกก็จั่งซั้นแล้วยากบางงานนี่ซั่วสิได้ลำ บางงานเพิ่นก็มาสั่งรื้อเวที เนี่ย หมอลำนี่มันหาเงินง่ายแต่คันผู้บ่เก็บมันก็บ่มี ขอบอกไว้เลยว่ากับที่เฮา อาจสิบ่ได้มีวุฒิการศึกษาอิหยังมากมายคือจั่งหัวหน้าก็จบแค่มหก หรือมีผู้ใดนั่งอยู่นี่จบปริญญาบ่ มีบ่จบปริญญานี่จบปริญญาสองคนแต่ที่เฮามาเฮ็ดนี่เพราะว่าหยังเพราะว่าใจเฮามัก กับบางครั้งมันโอกาสคนมันบ่คือกันใจเฮามักแต่มันก็บ่ได้เป็นอาชีพที่ ต้อยต่ำอิหยังเด้ในสมัยนี้มันก็เป็นอาชีพที่สร้างรายได้สร้างเงินสร้างทองคือจั่งหลายคนก็เก็บเงินได้จั่งหมู่แบ่งแพนจั่งซี้เขาก็ได้ออกรถออกเรือ เออ จั่งไอ้เพ็ญจั่งซี้เขาเก็บเงินเป็นเขาก็มีเงินเก็บ ก็บ่แม่นว่ามันกระทบแต่อาชีพเฮาเดะอาชีพอื่นๆก็กระทบคือกันค้าขายจั่งซี้ก็กระทบแม่นเฮากลับไปบ้านเนี่ยเฮาก็ต้อง คันสิว่าหางานเป็นตุเป็นตานี่ยากอยู่ดอกเฮาก็หาอดิเรกอิหยังพอพอเจ้าของได้ได้มีกินไปบ่ต้องไปคิดการใหญ่ในช่วงนี้เพราะมันบ่แม่นแค่เฮาลำบากมันลำบากไปหมด งานก็หายากร้านค้าร้านขายผู้เพิ่นลงทุนสูงกว่าเฮาเพิ่นแฮ่งเจ็บหนักกว่าเฮา แต่ว่าอ้ายก็คิดว่า อ่าเขาเจ้าคงสิบ่ปล่อย ให้สถานการณ์มันรุนแรง คักไปกว่านี้ดอกมันก็น่าสิเริ่มที่สิคิดว่าน่าสิถึงจุดสูงสุดแล้วล่ะ น่าสิทุเลาเบาบางลงเดือนกันยา อ่าเดือนสิงหาเฮาก็สิได้ซ้อมแต่ว่าเฮาตัดชุดเดือนหน้าคันมีผ้ามีของนี่ก็สิเอิ้นกลับมา ก็สิเอาทีมนี่ล่ะทีมที่ว่าสิลงเฮ็ดงานเฮ็ดชุดนำกันแต่ว่าตอนนี้เดือนนี้เต็มๆเดือนนี้ คันเฮาอยู่บ่มีแนวเฮ็ดนี่โอ้ยหัวหน้าคิดนำ ลำบากใจอยู่เด้แม่นบ่ซั่น เออเพิ่นเฮ็ดหยังมันก็พอกระเทินแหมจังครูต้อยมาถามหัวหน้าเฮ็ดอันนี้เพราะว่ายามเวลาเฮ็ดซอยกันมันแป๊บเดียวแล้ว หัวหน้าบ่มีแนวเห็นอันหมู่น้องเขาเฮ็ดแล้วดิเอ้าบ่มีเฮ็ดก็สิเฮ็ดจั่งใดได้ถามกันยามมื้อเช้ามาถามกันซุมื้อ เพราะว่าเฮ็ดหยังก็แล้วเลยก็ยอมรับอยู่ว่าทุกคนก็มีความรับผิดชอบแล้วก็ตั้งใจเฮ็ดงานอีหลี แต่ว่าหัวหน้าก็สิให้กลับบ้านก่อนสิแจกค่ารถผู้ละพัน ให้กลับบ้านก่อน เดือนหน้าครูต้อยยังเอาเอาเบอร์น้องๆไว้ทุกคนแต่ว่าต้อยกับโบไงเราเพราะว่านี่คือเพิ่นเฮ็ดงานบ้านอยู่แล้วกับเพ่นกับแม็ก เนาะ สิเอาอยู่ตินี่ เอา
โบว่าให้ก็เอา
เริ่มมีมีผู้ใดมีหยังบ่ลูกแต่ว่าก็บ่อยากให้เปลี่ยนใจเด้บ่อยากให้เปลี่ยนใจ คันเฮามีงานคันเฮาได้ลำเนี่ย มันก็เก็บเงินได้เร็วอยู่เพียงแต่ว่าตอนนี้มัน เฮาบ่ได้เฮ็ดงานซื่อๆ เฮาบ่ได้เฮ็ดงานซื่อๆอย่าสะฟ้าวท้อกับอาชีพของเฮา คันสิท้อเนี่ยผู้อื่นเพิ่นก็ท้อคือกันผู้อื่นเพิ่นก็ลำบากอาชีพอื่นเพิ่นก็หนักคือกัน กูจอบสิพาผัวพาเมียไปอยู่ไสล่ะบัด หือ ลำบากใจแท้เด้ไอ้ก็เหลือโตนเหลือโตนน่ะอยากหาแนวมาให้เฮ็ดจนว่าคิดว่าอั่นเฮาเฮ็ดอันดอกไม้ขายบ่ขายก็จักว่าไผสิมาซื้อ อันนี้ก็เงินไอ้นั่งไลฟ์สดเด้นี่นั่งไลฟ์สดมาไอ้ก็ได้มาแบ่งให้หมู่เจ้านี่ สิบเอ้า มาคือเก่าเด้อคันเอิ้นได้ยินบ่ ตอนนี้ก็ต้องอดทนไปก่อนอ้ายก็อดทนคือกันนี่ อ้ายก็บ่มีแนวเฮ็ดคือกันมานั่งไลฟ์สดนั่งไลฟ์สดซุมื้อซุมื้อก็คิดบ่ออกจักสิเว้าอิหยังกับคน บางครั้งก็เซ็งมันคือคนเราเคยเฮ็ดงานเคยหาเงินเคยเต็มที่กับอาชีพเนาะ แต่ทีนี้มันสถานการณ์มันบีบ เราก็ต้องยอมรับ ยอมรับบ่ได้ก็คือหัวหน้าอยู่เดี๋ยวนี้แหล้วเซ็งกำลังเซ็งอยู่เดี๋ยวนี้ผู้ใดอีกลูกมาบาบูมาแม่ละ ครับผู้ใดอีกจอย ไอ้จอยหัวขมาเอาสมุยติ กลับบ้านเด้อจอย สิไปอยู่บ้านผัวหรืออยู่บ้านแม่ ปีกายคือว่าอยู่บ้านผัวเมื่อปีไผอีกผู้ใดท่านใดลูก ไผท่านใด
ว่าแม่นยาก
ไผท่านใด เอาแม่กับเพ่นอันนี้อันนี้อันนี้บ่แม่นว่าอันให้กลับเด้นี่อันนี้เพราะว่าต้องเฮ็ดงานบ้านคันเราบ่อยู่เรือนก็สิรก เออ เนาะอันนี้ บ่ต้องเอาแบ่งก็บ่ต้องเอา อืมให้ร้อยหนึ่งให้แบ่ง ฮะเอามาแม่ละ เอา อืม ก็เรียบร้อยมีผู้ใดมีหยังบ่ บักลานี่มาสิมาบ่ปีหน้า เอออย่าเฝ้าเปลี่ยนใจแล้วบ่ทันได้อยากให้ท้อดอก เฮาลองเบิ่งอีกจักปีก่อนมาอยู่นำหัวหน้าเบิ่งอีกจักปีก่อน ผู้มาใหม่เนี่ยมาเพิ่งได้จักงานพอสิบงานไป
มาเลยพี่
ใส่ผู้ใดมาใหม่เนี่ย
มาตะบานุสะเบง
หนึ่งสองสามนี่แล้วอีหลานี่เต้นดีๆอ้ายก็ย้านย้านอ้ายย้านห้าปีหน้ามีงานอ้ายย้านเจ้าบ่มา
งาน มา
มาเด้อห้าเดือนหน้าอ้ายเอิ้นอ้ายได้สั่งของอ้ายเอิ้นกลับมานี่ก็มา เออคือคือในกลุ่มของคนตัดชุดเนี่ยถ้าถ้าสมมุติว่าเอาเฮาเดือดร้อนอยากเบิกอยากหยังเสียอ้ายก็พอแม่นมีบ่มีอ้ายก็หามาให้เบิก แม่น อ้ายก็บ่เคยปฏิเสธไผจักเทื่อ แต่เบิกเงินมีแต่ลูกน้องเดะเดี๋ยวนี้เบิกเงินไปแล้วหาละคนหนีก็บ่ใช้หนี้ก็มีก็บ่เคยทวงเอา อันนี้บ่แม่นว่าชี้โพงให้กะลอกโอ้เราเป็นจั่งซี้กูสิเบิกเลาหลายๆแล้วกูหนีกันนะเพราะว่าเฮ็ดไปจั่งซั้นมันก็บ่เจริญหลายหลายคนที่ติดค้างกันอยู่มันก็คาใจอยู่ในใจของเฮานี่ล่ะเฮาก็เอาให้มันพอดีพอดีหัวหน้าก็มีผู้เดียวคันหมู่เจ้าบ่บ่คิดเห็นใจแบบคิดเอาแต่ตัวเองเอาตัวรอดแต่เจ้าของหัวหน้ามันก็สิแย่เนาะคันหัวหน้าแย่เนี่ยมันแย่ไปหมดเด้ แต่ถ้าถามว่าหัวหน้าสู้บ่ท้อบ่นี่ มันก็บ่ท้อบ่บ่มันมันสิไปถอยเพื่ออิหยังล่ะอิหยังก็มีหมดแล้วแม่นบ่ เออเฮาแค่ว่าแค่มันมีงานเฮาสามารถไปได้ทันทีเด้เดี๋ยวนี้เครื่องเสียงเฮาก็มีรถเฮาก็มีชุดเฮาก็มีไฟเฮาก็มี มันมีเป็นของเฮาหมดทุกอย่างแล้วแหมสิไปท้ออิหยังอันนี้ก็บ่ได้เป็นหนี้เป็นสินอิหยังมากมายเด้ ที่หัวหน้ามีอยู่นี่แค่ว่ามันบ่มีตอนนี้มันบ่มีงานบ่มีบ่แม่นความผิดพลาด แต่มันเป็นย้อนโควิดมันเฮาจังบ่มีงานคันมีงานปุ๊บนี่จวดเลย เงินหาได้คราวเดียว ในระยะห้าปีที่ผ่านมาก็สะสมของมาเรื่อยๆมีเงินก็ไปซื้อของมันก็เลยบ่ได้มีเงินเก็บอิหยังมากมายคือคือผู้อื่นแต่ว่าเฮาก็มีของเด้เฮาก็อุ่นใจเพราะว่าเฮามีของ อืม นะครับฉะนั้นเฮาก็จั่งซั้นล่ะมีผู้ใดมีหยังบ่ กินข้าวกินน้ำไปนี่ กินแล้วเรียบร้อยอืมถ้าบ่มีหยังเฮาก็แยกย้าย